สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ในช่องของฝาแฝดแสบ Channel ก็วันนี้เราจะมากินมาม่าที่เขาบอกว่า เผ็ดที่สุดใน ประเทศไทย ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เราลองมากินกันดู ก็วันนี้ก็จะมีเครื่องเคียงคือ แครอท และที่สำคัญเลยคือใบโหระพานี่ ขาดไม่ได้เลย และที่สำคัญคือถ้ามันจะไม่เผ็ดนี่นะ เราก็มีพริก พริกนี่ช่วย ให้เผ็ดแน่นอน มาเดี๋ยววันนี้เราลองมาชิมกัน ว่า มันจะเผ็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปครับคำแรก ลองชิมกันเลย อืม อืม เพื่อน เอาเรื่องอยู่ ขนาดปากแดงเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดจริงเผ็ดจริงเพื่อนๆ แครอทครับ อืม อร่อย แต่เผ็ด อืม ยาวๆ สาว อืม อืมสดอืม อืม อืม เอาล่ะ เครื่องเคียง อืม เริ่มอยู่ผมถือให้ดูเลยดีกว่า อืม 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 ย้ำย้ำ ย้ำว่ามันเผ็ดจริง อืม อืม ของจริงเลย อืม โหระพาเข้าไป เพื่อน แซ่บ อืม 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 เผ็ดมากเพื่อน อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือแล้วก็ มีกระดาษทิชชู่ด้วย เอาการอยู่เพื่อนๆ เผ็ด เผ็ดจริงเผ็ดจริง อื้อหือ กระดาษ เผ็ดมาก เติมความเผ็ดเข้าไป อืม เอาเลือกแครอท มาเพื่อมาแซ่บกัน อืม ไปครับ อืม มันแค่เหงื่อ คือมันเผ็ดจริง เผ็ดเผ็ด อืม เผ็ดมากๆ แครอท เผ็ดปากแดงเลย เพื่อน อีกสองคำ เผ็ดมาก อืม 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 เผ็ด เผ็ดจริงไหมเพื่อน อืม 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 อืมดอกนี้ พริก มาม่า ไปครับ อืม ขออนุญาตใช้ช้อนนะเพื่อนๆมันหมดแล้ว คีบไม่ได้แล้ว จะบอกว่าฝากติดตามฝาแฝดแสบ Channel ด้วยก็ ไม่ไหวมันเผ็ด ไปครับ ก็ยังไงก็ อย่าลืมติดตามฝาแฝดแสบ Channel ในเพจ ใน YouTube ทุกช่องทางครับ สำหรับวันนี้ คงเป็นคำสุดท้าย เผ็ดจริงเผ็ดจริง ไปครับ หมดแล้วเพื่อน เผ็ดเผ็ดเผ็ด สำหรับถ้าเผ็ดนะเราก็ด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง ดับเผ็ด ได้อยู่เพื่อนๆ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามกด subscribe เผ็ด เผ็ดปากชมพูหรือปากแดงเลยอะ สำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วสวัสดีครับ